สวัสดีค่ะ ชื่อเปรมนัสแกล้วกล้าค่ะ ดีเจใบไผ่ค่ะ เอ่อเป็นหอบหืดมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบห้า เลยค่ะ สามสิบสี่ ปีนะคะที่ที่ทรมานด้วยโรคนี้ แรกๆเนี่ยไม่ไม่รู้นะคะว่าเป็นหอบหืด คือเราเข้ากรุงเทพมาตอนอายุ สิบแปด เนาะแล้วก็ สาม ปีค่ะ มาเป็นภูมิแพ้กรุงเทพด้วยอาการที่เอ่อมันหายใจไม่เข้าอ่ะ คือเราสูดลมหายใจเข้าไปเท่าไหร่แล้วมันไม่เข้า ก็เลยแบบมันเหมือนคนใกล้จะจมน้ำใกล้จะจมน้ำตาย คุณหมอไปถึงก็เอาออกซิเจนมาครอบหน้าเราเลย ใช้ยาพ่นนะคะแล้วก็ฉีดยาเข้าเส้นเพื่อที่ช่วยขยายหลอดลม แต่ก็ไม่ได้ว่าแป๊บเดียวนะคะมันเรารู้สึกทรมานมากอ่ะเป็นชั่วโมงอ่ะกว่ามันจะรู้สึกอาการมันสงบลงแล้วก็ค่อยๆโล่งขึ้นนะคะ จริงๆใบไผ่ตั้งชื่อมันนะชื่อว่าไอ้โรคปุ๊บปั๊บตาย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา ช่วยตัวเองไม่ทันอ่ะพ่นยาไม่ทันอ่ะมันตายทันทีเลยนะเคยจำภาพข่าวภาพหนึ่ง มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ ขาดใจตายในรถปิกอัพอ่ะแล้วในมือเขาเนี่ยก็ถือ อยู่อย่างเงี้ย <laughs> แบบในมือยังกำอยู่อ่ะโชคดีนะที่เขาสามารถเอารถออกจากวงเวียนหลักสี่เนี่ยมาจอดข้างทางได้ แต่เขาโชคร้ายที่เขา ไม่สามารถที่จะพ่นพ่นยาช่วยตัวเองได้อะก็เลยตายอยู่ในรถอ่ะกลัวแล้วเห็นภาพนั้นอ่ะติดตามมาตลอดเลย ใบไผ่ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะคะที่ แม่นกเล็กแล้วก็น้องอุ้ยอ้ายเนี่ยแนะนำพอลิตินให้รู้จักปิด สามสิบสี่ ปีที่เราทรมานเนี่ยออกไปจากชีวิตได้ ตอนนี้ก็สามารถที่จะยิ้มหัวเราะได้ สามารถ อ่าแดนได้เราเป็นคนชอบเต้นเนาะแดนได้นะคะแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันอย่างอย่างมีความสุขอ่ะต้องบอกว่าเหมือน สิบสี่ ครั้งนะ <laughs> เพราะว่าช่วงตั้งแต่ช่วง ยี่สิบ กว่าปีมาเนี่ยมันมันเหมือนไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นอ่ะมันอยู่ในอาการที่ทุกข์ทรมานอ่ะใช้ ชีวิตที่แบบสนุกล้านลากับเพื่อนไม่ได้นะคะต้อง ระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้ตัวนี้เหรอคะทิ้งไปเลยค่ะไม่ใช้นะคะเพราะว่ามันไม่จำเป็นกับเราอีกแล้วนะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ทำให้ใบไผ่มีความสุขมากๆเลย happy happy ค่ะกับ ปัจจุบันนี้นะคะหายใจได้เต็มปอดสดชื่นค่ะ